ตอนนี้ช่องพิตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Path of Titans กันอีกครั้งนะ และก็วันนี้ผมก็ได้ เจอไดโนเสาร์ตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ และก็มันเป็นตัวที่เข้ามาใหม่แต่ว่าเป็น mod นะ ก็ขอย้ำนะครับว่ามันคือตัว mod นั่นก็คือเจ้า Saurophaganax นะครับ ก็คือเป็นไดโนเสาร์ตระกูลของ Allosauridae เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลนี้เลยนะ และก็ยังเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในยุคจูราสสิกด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่เคยครองยุคมาก่อนไทแรนโนซอรัสนะครับ เพราะในยุคนั้นเนี่ยก็ทีเร็กยังไม่เกิด มันเป็นคนละยุคกัน ทีเร็กจะอยู่ในปลายยุคจูราสสิก เอ้ย ปลายยุคครีเทเชียส แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในช่วงยุคจูราสสิกนะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ยิ่งกว่าอัลโลซอรัส จะมีความยาวอยู่ที่ 12-13 เมตรเลยนะ อันนี้คือเป็นการคาดเดาของนักบรรพชีวินวิทยานะครับ แต่น้ำหนักมันจะอยู่ที่ 3-5 ตันเนี่ย มันจะไม่เยอะเท่าไหร่อะเทียบทีเล็กไม่ได้เลย และก็ความสูงมันจะอยู่ขนาด 4 เมตรเลยนะ มันยังเป็นตัวที่คอยล่าเจ้าดิโพโดคัส แล้วก็อยู่ในยุคเดียวกับสเตโกซอรัสและอัลโลซอรัสด้วย ไดโนเสาร์ตัวนี้ผมก็ไม่เคยค้นหาไอประวัติของมันเลยนะ ไม่เคยค้นหาแบบข้อมูลของมัน พอมารู้ข้อมูลมันผมโอ้โหแบบ มันมีแบบไดโนเสาร์ที่ใหญ่แบบขนาดพอๆกับพวกเจ้าตระกูลไทแรนโนซอร์และก็ตระกูลจิกเก้นเอ้ยคาคาโรดอนด้วยเหรอ ผมงงมากเลย อันนี้คือตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลย แล้วก็มาดูที่เพศกันต่อนะครับ เพศชายจะเป็น สีแดงๆออกน้ำตาลหน่อยนะ เพศหญิงจะเป็นสีเขียว ส่วนสายนะครับ อันนี้จะเป็นสาย stamina นะ ก็คือฮิวเร็วขึ้น 10% heal stamina ส่วนอันนี้รูปร่างจะคล้ายกับไดโลกึ่งอัลโล แล้วก็จะเป็นสาย bleed damage 20% อันนี้ก็รูปร่างก็เป็นผอมๆนะ ส่วนอันนี้จะเป็น Attack Damage นะครับ 5%รูปร่างก็จะคล้ายกับอัลโลซอรัสกึ่งไดโลเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันจะมีรูปร่างที่อ้วนขึ้น และนี่จะเป็นสาย stamina ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูก่อนแล้วกันนะ โอเค รูปร่างหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนอยู่ในเซิร์ฟ ไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุคจูราสสิกนะ ของไดโนเสาร์กินเนื้อ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็เนื่องจากฟอสซิลมันไม่เหมือนจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า อันนี้คือเสียงร้องประกาศของมันนะครับ น่าเกรงขามมาก ต่อไปก็จะเป็นเสียงความรัก และก็จะตามด้วยเสียงขู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นเสียงเตือน และก็ต่อไปนะครับเป็นเสียงเป็นเดี๋ยวเสียงเตือนมันดูเท่หน่อยนะ <laughs> แล้วก็มือไปโดนด้วย กะจะกดเสียง friendly นี่แหละ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นท่าสะบัดตัว ก็จะประมาณนี้ และก็ท่าระวังภัยนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายก็จะเป็นท่างง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Saurophaganax อันนี้ผมจะมาเดินให้ดูด้วย ถ้าโจมตีตอนรีวิวมันก็จะมีแค่ท่ากัดธรรมดานะ แล้วก็ผมจะมาเดินแล้วก็วิ่งให้ดูด้วยนะว่ามันไอ้นี่มันเร็วแค่ไหน อันนี้คือการเดินนะ เดินเร็วนะเนี่ย น่าจะเร็วพอๆกับอโลซอรัสเลยปะหรือว่าเร็วพอๆกับเดดเพโท อันนี้คือการวิ่งนะครับ ถือว่าวิ่งเร็วนะเนี่ย ถ้าเทียบกับพวก tier พวก tier 5พวก T-Rex อะ แต่ผมไม่รู้นะว่าไอตัวนี้มันเป็น tier ไหนอะ tier 4หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่น่าจะใช่ tier 3อะ อันนี้คือท่านั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยท่านอน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Saurophaganax เดี๋ยวเราจะไปดูการผจญภัยกันต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะ แล้วก็หน้าตาตอนเด็กก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวัยฟักไข่เลยนะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเสียงร้องและท่าทางให้ดูด้วยเลย ว่ามันจะแตกต่างจากตอนโตยังไง อันนี้คือท่าประกาศนะครับ เสียงประกาศของมันก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างแหลมขึ้น จากตัวโตที่มีเสียงแบบที่ค่อนข้างใหญ่นะ อันนี้คือเสียงความรัก และก็ต่อไปเป็นเสียงขู่ เสียงขู่ก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาของมันก็จะคล้ายกับตอนโตอยู่นะ แต่มันยังไม่มีหงอน เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นวัยฟักไข่ เซิร์ฟนี้เขาจะเริ่มจากวัยฟักไข่นะครับ จะไม่เริ่มจากจูวี่ เพราะว่าทุกเซิร์ฟเนี่ยเขาจะเริ่มจากจูวี่เลย โอเค อันนี้ผมรีวิวให้ดูด้วยนะครับ ก็คือตอนเด็กกับตอนโตมันต่างกันไหม เวลาแบบเสียงร้องเสียงอะไรประมาณเนี้ย โอเค ถ้างั้นต่อจากนี้เราก็จะไปเริ่มทำ quest กันเลยนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเซิร์ฟนี้มันก็โตช้ายิ่งกว่าไออีกเซิร์ฟที่ผมเล่นนะ ถ้าเราไม่ทำ quest เนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะโตช้าช้าโตยากอะ สำหรับเจ้า Saurophaganax นะครับ ก็คือ ฟอสซิลมันยังไม่สมบูรณ์แบบอะ ก็คือแบบเขาเพิ่งจะค้นพบไม่กี่ส่วนเองนะ ก็จะเป็นแถว ท่อนหางแล้วก็ท่อนขาปะ เขาก็เลยแบบ ฟอสซิลมันก็มีขนาดใหญ่กว่าโล ตอนแรกเขาก็มีแบบ กะแบบว่ามันจะมีขนาดยาวที่ ประมาณ13 เมตรได้อะ แต่พอสักพักหนึ่งเขาไปค้นพบอีกครั้งก็คือแบบมันมีฟอสซิลไดโนเสาร์หลายตัวที่มารวมตัวกันอยู่ในจุดเดียว เขาก็เลยแบบเข้าใจผิดว่ามันเป็นฟอสซิลของ Saurophaganax หมดเลย แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับ มันมีตัวอื่นปนอยู่ด้วย เขาก็เลยแบบ ตอนนี้ก็เลยแบบมีการศึกษาออกมาบ้างว่ามันไดโนเสาร์ตัวนี้มันจะมีอยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมก็ข้อมูลผมก็ได้มาไม่แน่ชัดครับ เพราะว่าข้อมูลผมได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าแบบใครมีข้อมูลอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จริง เพราะว่าแบบผมเพิ่งจะศึกษาหาข้อมูลของเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เลย แต่ว่าผมว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจตัวหนึ่งเลย เพราะว่าเป็นตระกูลของอะโลซอร์ที่แบบ เคยครองยุคไดโนเสาร์ในอดีตอะก่อนยุคสมัยของทีเร็กอะ quest ของเราก็คือเห็ดอบาริตา ผมก็จำจุดไม่ได้เนี่ย เพราะว่าตัวเรามันเล็กเกิน <laughs> ไม่รู้อยู่หินก้อนไหน จะวิ่งออกทะเลเลยไหมเนี่ย อันนี้ก็จะดูเหมือนจะวิ่งเร็วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นวัยฟักไข่ วัยฟักไข่มัน ไดโนเสาร์ทุกตัวมันจะแบบมันค่อนข้างแบบที่จะวิ่งเร็วอยู่แล้ว แต่ในความจริงเนี่ยถ้าเอามาวิ่งเทียบกับตัวใหญ่ก็ไม่ทันตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ไล่แบบชิวๆเลย ผมน่าจะจำจุดผิดนะเนี่ย เห็ดไม่ได้อยู่จุดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไป ทางนู้นดีกว่า เข้าไปในป่าลึกอะเพราะว่าน่าจะตามหาง่ายกว่าตรงนี้ โอเค นี่ไง แล้วก็มีหลายคนนะครับที่มีคอมเมนต์ถามเข้ามาบ่อยนะว่าทำยังไงให้โตเร็ว เวลาเล่นเนี่ยเราต้องเล่นยังไงแบบ ให้หลบพ้นจากนักล่า หลบพ้นจากการถูกฆ่า และก็ให้โตเร็วๆอ่ะ เราพยายาม save ตัวเองนะ ก็คือแบบเราไม่ต้องไปตรงพื้นที่ที่มันแดงครับ หรือไม่เราก็ไม่ต้องไปแบบพื้นที่ที่อยู่ใจกลาง map อ่ะ เราเน้นเดินขอบขอบ map ไปเลย ทำ quest แบบนี้แหละ ถึงจะได้โต แต่ถ้ามีเพื่อนก็จะทำให้โตเร็วขึ้น วิธีการโตนะครับ มันก็จะมีวิธีอยู่ประมาณ 3 แบบนะ ก็คือแบบแรกเราเล่นคนเดียว เราทำ quest แบบนี้แหละ แบบที่ 2 เรามีเพื่อน เราให้เพื่อนช่วย แล้วเราทำ quest มันก็จะโตเร็วขึ้นอีก แบบที่ 3 นะครับ ก็คือแบบ เราไป ล่า trophy หรือไม่ก็ขอ trophy อะ trophy ก็คือกระดูก มันเป็นกระดูกจากไดโนเสาร์ที่โตเป็น adult นะครับ หรือไม่ก็ sub adult ประมาณ 3-4 หลอด เอ้ย 3 4 5 หลอดประมาณเนี้ย มันจะ drop trophy แล้วนะ ถ้าเราเอาไปส่งเราได้ trophy เราไปส่งที่บ้านถ้ำนะมันจะขึ้น quest อยู่ เราก็จะได้ค่าเติบโตประมาณ1หลอดของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำ quest ต่อไปนะ เอาจริงวิธีการล่า trophy มันไม่ได้ง่ายเลย เราไปขอจากตัวใหญ่ไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า ก็มีทางเดียวคือทำ quest ถ้ามีเพื่อนก็จะโตเร็วอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมเชื่อว่ามือใหม่ก็เยอะนะ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ย ก็อาจจะมีหลายคนที่เบื่อไปแล้ว เพราะว่ามัน การพัฒนามันก็ยังแบบยังไม่ถึงขั้นเร็วเต็มที่ เกมนี้เขาอยู่ในช่วงพัฒนานะครับก็คือเขาเน้นพัฒนาในทางแมป ทางการแก้ไขบั๊กหลายอย่างมากกว่านะ เขาจะไม่เน้นพัฒนาไปทางไดโนเสาร์อะ ส่วนไดโนเสาร์เนี่ยไม่รู้ว่าตัวใหม่จะเข้ามาแบบ ต้องใช้เวลาเป็นปีอะถึงจะเข้าหรือไม่ก็2 ปีไปเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นมีเสียงบอทนะครับ น่าจะเป็นเสียงไอ AI Protoceratops นะ ไอตัวนี้ตั้งแต่อัพมาใหม่เนี่ยอันตรายมากเลยกัดกระดูกแตกแถมยังติดบีดได้อะ AI ใน patch นี้นะครับมันน่ากลัวมากเลยสำหรับตัวเด็กนี่ยิ่งน่ากลัวเพราะว่ามัน เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห เฮ้ยมันตามเรามาเฉยอะโอ้โหเดี๋ยวนะ โหเอ้ยนี่ไงหันสู้เลย อือหือโดนมันกัดอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะประมาทไม่ได้นะครับสำหรับ AI เพราะว่าไม่งั้นเราน่าจะโดนมันฆ่าตายแน่ เดี๋ยวผมจะวิ่งกัดแล้วกันนี่ไงโดนไหม งับ โดน มันตัวใหญ่กว่าเราอีกอะ ดูดิ เดี๋ยวนะนี่ไงโดน โอ้โหยังไม่ตายอีกอะ ใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยศึกระหว่าง AI กับผู้เล่น <laughs> AI กับ player อะ เฮ้ยงับไม่โดน งับนี่ไงผมจะพยายามเล่นเชิงกับมันนะจะไม่เข้าแรก งับโดนมันเริ่มแดงแล้ว งับอีก โอ้โหโดนมันกัดอีก กระดูกแตกเลยนะ งับ ไม่ตายอีกแต่แดงแจ๋ งับอีก เออตายสักที ปะโถเอ้ย นึกว่าจะโดน AI ฆ่าซะละ พอดีเราหิว ไอตัวนี้มันใหญ่กว่าเราอีกอะเอาจริงนะก็คือแบบ AI แพทนี้นะครับมันมีระดับการเติบโตด้วยนะ จากวัยจูวี่ไปจนถึงวัยอัลฟานะ อัลฟาก็คือวัยที่โตที่ใหญ่กว่าไอ้วัยผู้ใหญ่ของมันอีกอะ แบบมันเป็นฝันร้ายของตัวเด็กเลยนะสำหรับ AI Patch เนี่ย โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้โตเป็นวัยรุ่นเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมก็อาศัยอยู่ที่ผาสีเขียว เอ้ย เนินสีเขียวนะครับ ก็คือ Green Hill หน้าตาของมันตอนเป็นวัยรุ่นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเริ่มมีหงอนขึ้นบนหัวนะ ก็จะคล้ายกับอโลซอรัสมากขึ้น แต่ว่ารูปร่างก็จะอ้วนกว่า เดี๋ยวผมจะมาใส่ skill ให้ดูด้วยแล้วกัน เดี๋ยวจะขออนุญาตไปนอนในพุ่ม เพราะว่าเรานอนแบบโล่งโจ้งแบบนี้ไม่ได้อะเผื่อ Quetzal มาบินมาเห็นเนี่ยมันจะลงมาจิกเอา หรือว่าตัวอื่นมาเห็นเนี่ยมันก็จะมาฆ่าเราได้นะครับ ตอนนอนเนี่ยมันรับ damage คูณ 3 เลยนะ เอาจริง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skin นะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบ skin ไหนนะครับ ก็สามารถเลือกใส่ได้ ข้างบนจะเป็น skin ฟรีอ่ะ โอเค อันนี้ skin ฟรีนะครับ และนอกนี้ก็จะเป็น skin ซื้อ เซิร์ฟนี้มันก็สามารถปั๊มแต้มได้ด้วยนะ แบบปั๊มเงินน่ะ เงินในเกมอ่ะ แต่ว่าผมจะไม่ปั๊มนะ ผมจะฟาร์มเอา แล้วก็เซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟที่มีกฎหนานะครับ กฎที่หนาแน่นมาก ส่วนมาดูกันที่ skill โจมตีของมันนะครับ มันปลดล็อกทุกอย่างแล้ว เราสามารถใส่ได้แล้ว เริ่มจากอันแรกนะครับ อันแรกก็จะเป็นการกัดแบบช้า แต่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง แล้วก็จะทำให้ bleed ไหลรุนแรงมากด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ skill แรก เป็น skill ที่ค่อนข้างแบบดูดีสำหรับเจ้า Saurophaganax เลย แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น skill ที่ 2 อันนี้จะเป็น skill การโจมตีสร้างความเสียหายสูง แต่ว่า เดี๋ยวนะ เฮ้ย มีตัวมา เดินตุ๊บๆมาเลยอะตัวอะไร เฮ้ย เป็น Saurophaganax นะครับ เป็นสายพันธุ์เดียวกับเรา ทำไมจู่ๆเดินดุมๆมาเนี่ย แต่มันยังไม่เห็นเรานะ ตัวใหญ่กว่าเราซะด้วย ผมจะพยายามแบบยืนนิ่งๆเข้าไว้อะไม่งั้นเนี่ยน่าจะโดนมันงาบเอาแน่เลย มันมองไกลๆมันเห็น bug เห็นเราหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามองไกลๆบางครั้งเนี่ยมันก็เห็นนะ มันเห็นเป็น bug สำหรับมือถือนะครับ มันเห็นเป็น bug ว่าต่อให้เราอยู่ในพุ่มอ่ะ มันก็จะเห็นเรานอนนิ่งเลย ไม่งั้นมันคงไม่เดินดุ่มๆมาแน่เลย ไปละ ยังเดินอยู่ โอ้โห ดีนะมันไม่เห็นเรา ถ้าเห็นเนี่ยมันน่าจะแง้มเราอะเอาจริงนะ ไม่งั้นไม่เดินมาแน่ โอเค น่าจะไปจริงนะตอนนี้ ยังรีวิว skill ไม่เสร็จเลย ถ้าเรานั่งมันจะได้ยินเสียงเราปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ต่อเลย เกือบไปแล้ว อันนี้นะครับจะเป็นการโจมตี ที่สร้างความเสียหายสูงนะครับ แต่ว่า bleed มันจะออกไม่เยอะนะครับ ก็คือจะออกในระดับปานกลางนะสำหรับ skill ปากสีฟ้าเนี่ย ทุกคนเห็นเมาส์ผมชี้อยู่เนาะ ก็ต้องเลือกดูนะว่าแต่ละคนจะชอบ skill แบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะ ส่วน skill ท้ายนะครับ เป็น skill ที่ต้องใส่นะ ไม่สิ เป็น skill เสริมนะครับ ก็คือเป็นพวก skill เสริมนั่นแหละ มันจะเป็น skill ที่สร้างความเสียหายรุนแรงครับ แต่ว่าเลือดจะไหลออกปานกลางนะ และโจมตีโดนแต่โจมตีโดนศัตรูทุกครั้งครับ มันจะ ลดความเร็วของศัตรู เฮ้ย มันจะลดความเร็วศัตรู 25% และก็จะลดเกราะศัตรูนะครับ 10% ก็จะเป็น stack 2 ครั้งนะ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ไปเลย ก็รู้สึกว่าจะโอเค ส่วนกรงเล็บ อันนี้จะเป็นกรงเล็บท่าตบตัวใหญ่ปะ ใช่จริงด้วยนะครับ มันเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูสูงสุด ก็คือเป็นตัวที่ใหญ่ เพิ่มขึ้นในการโจมตีที่หนากว่า ก็คือเป็นตัวที่ใหญ่กว่าเรา แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการโจมตีแบบแขนคู่นะ การตบคู่ เดี๋ยวผมจะมาใส่อันนี้แล้วกัน เพราะอีกอันมันเป็นการตบคู่แล้วก็มันเพิ่ม stack ทำให้ศัตรูรักษา bleed ช้าลงแค่นี้ ส่วนอันนี้นะครับ ผิวหนังจะเป็นการรักษาสถานะผิดปกติ ก็คือ 40% เป็นสถานะทุกสถานะ ทั้งพิษทั้ง bleed และก็ทั้ง ไอสถานะของมิลาไกอา อันนี้คือจะรักษา 40% เลยนะ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการ ไอเมื่อเลือดน้อยอ่ะ มันจะเพิ่มเกราะให้เรา 20% อ่ะ ผิวหนังสีแดง เมื่อเลือดเราน้อย อันนี้แหละ อันนี้เลือกใส่เลยนะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ได้ ส่วนอันสุดท้าย อ๋อ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ไทแลนเอ้ย สายพันธุ์อโลซอร์ ก็คือเราต้องอยู่ในกลุ่มอ่ะ อันเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ อัน2ดีกว่านะ อันแรกก็ดี อัน2ก็ดี เดี๋ยวผมใส่อัน2แล้วกัน แบบจะมาลองดูว่าก่อ 20% มันจะยังไง ส่วนขานี่คือขาหมุนตัวนะ เหมือนกับเจ้าพิกโนนิโมซอรัส และก็ ไทแรโนไททัน และก็เซราโตนะครับ เดี๋ยวผมใส่ขานี้แล้วกัน ส่วนหางอ่ะเมื่อกี้ที่ผมไม่อธิบายอะไรเพราะว่าหางมันเป็นหางฟาดเฉยๆ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะสู้แล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเดินทางหาออกล่าเลย ไม่รู้ว่าจะเจอตัวอะไรไหม เอาจริงผมก็อยากจะลองล่านะสำหรับ part นี้ เพราะว่าแบบถึงเราจะยังไม่โตเราก็แบบผมก็อยากจะทดลอง skill ของมันอะ แถวนี้ไม่น่ามีตัว เพราะว่าไอ้ตัวที่มีมันก็เดินไปนู่นละ อันนี้คือ skill กัดที่ผมใส่นะครับ จะเป็นการกัดที่ค่อนข้างช้า และก็ต่อไปเป็นการตบ โอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ท่าหมุนตัวนะครับ ท่าสุดท้ายที่ผมใส่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะตัวที่มี skill นี้ก็จะมีอยู่ 3 ตัวก็คือไทแรโนไททัน และก็พิกโน และก็เซราโต โอเค ถ้างั้นถ้าไม่เจอตัวผมก็จะมุ่งหน้าไปที่เซาเฟสเลยแล้วกัน เพราะแถวนั้นชอบมีคนไปเดินเล่นกันนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวผ่านไหม และก็นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีตัวเดินผ่านมาตรงนี้ ผมได้เดินตามตูดมันมานะ เพราะว่าผมได้ยินเสียงมัน และเสียงเท้าก็ดังมากด้วยไม่รู้ตัวอะไร นู่นไง เสียงร้องคำรามอยู่นู่นน่ะ เดินอยู่ไกลๆนู่น ตัวอะไรไม่รู้ มันทำไมมันเดินเร็วจังวะ วิ่งไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองซุ่มดูนะ ว่ามันคือตัวอะไร ถ้าพอล่าได้ผมก็จะล่านะ แต่ถ้าตัวใหญ่กว่าเราเกินไปเนี่ยผมก็คงต้องปล่อย และตอนนี้นะครับ ผมก็เกือบจะโตเป็น sub adult ละ อยู่วัยรุ่นจนสุดหลอดละ อีกหน่อยก็จะวางรังได้ ตอนนี้เหมือนมันจะเดิน ไล่กันอยู่ปะ มันมี2ตัว น่าจะใช่นะครับ น่าจะไล่กัดกันอยู่ แต่ตัวอะไรไม่รู้นะ มันมองไกลมาก ตัวหนึ่งมันคล้ายกับกีก้า ไอตัวเล็กๆอะ กีก้ายังไม่โตหรอ เออ มันไล่กัดกันจริงด้วย เสียงร้องคล้ายกับเจ้าตัวเหมือนเราอะ คล้ายกับ Saurophaganax แต่ตัวนั้นมันใหญ่ด้วยไง เราจะไหวไหมเนี่ย ไล่กันขึ้นไปบนโน้นละ จะตามทันไหมเนี่ย วิ่งไล่กันขึ้นไปนู่นแล้วนะ และตอนนี้เรายังไม่เป็นซับเลยอะ จะสู้กับไอ้ตัวใหญ่นั้นไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินไปนะ เพราะว่า เซิร์ฟนี้เนี่ยมันเข้าไปยุ่งในการต่อสู้เขาไม่ได้อะ นอกจากว่าเราจะแย่งซาก เดี๋ยวผมจะรอให้ไอ้ตัวใหญ่นั้นสู้กับไอ้กีก้าตัวเล็กตัวนั้นน่ะ สู้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปแย่งซากดูนะ เฮ้ย นี่ไง เราโตเป็น sub adult แล้ว ถ้างั้นผมจะวางรังไว้ตรงนี้ เพื่อเอาค่าเติบโต รีบๆเลย ไม่รู้ไล่กันไปถึงไหนแล้ว ผมจะรีบๆกดนะ เพราะว่าผมต้องการค่าเติบโตอย่างมากเลย จะได้สู้กับไอ้ตัวใหญ่นั้นได้ โอเค quest ต่อไปก็คือนอน โอเค ตอนนี้ quest เราสำเร็จนะครับ ถ้างั้นเราก็ จะสะกดรอยตามมันไป ถ้ามันสู้ ถ้าเจ้ากีก้าหันมาสู้นะครับ ไอตัวใหญ่นั้นมันก็น่าจะเจ็บนะ เราก็น่าจะแบบไปแย่งซาก ถ้ามันสู้เราก็ต้องสู้อะ แต่ถ้ามันยอมให้ซากเฉยๆเนี่ยผมก็ไม่กัดนะ เพราะว่ายังไงก็กัดเขาไม่ได้ ตามกฎเซิร์ฟ ไปแถวนี้ มันวิ่งขึ้นมานี่นี่ ไล่กันไปถึงไหนวะเนี่ย อ้าวเฮ้ย เสียงเท้าก็ไม่มี โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่าจะไม่เจอนะ แต่มันไล่กันมาแถวนี้นี่ใช่ไหม น่าจะตรงยาวไปเลย ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเท้าอะ ไปไกลแล้วเหรอ ปกติแพทนี้นะครับ คืออยู่ในระยะแบบ ระยะประมาณนี้ไปถึงไอ้เซาเฟสมันก็ได้ยินเสียงแล้วนะ แต่นี่ไม่ได้ยินเลย เงียบกริบ รอยเท้าก็ไม่มี ระบบดมกลิ่นก็ยังไม่เข้ามา ผมว่าผมคงต้องลามือแล้วแหละ <laughs> หิวมากๆแล้วตอนนี้คงต้องไปกินเกลือ ไม่ได้กินอาหารแล้ววันนี้ และก็ในระหว่างที่ถอดใจไปแล้วนะครับ ผมเหมือนจะ มีโชคเข้าข้างอยู่ ทุกคนเห็นนู้นไหม เหมือนจะเป็นจิกาโนโตซอรัส อาจจะเป็นไอ้ตัวที่โดนไล่หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้มันนอน เอ้ยมันนั่งนะ เอานอนดิ มันนอนไปละ เดี๋ยวผมจะค่อยๆย่องไป น่าจะสู้ไหวนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เป็น sub adult เกือบโตแล้ว 4 หลอดแล้วตอนเนี้ย มันยังไม่เห็นเราแน่เลย มันยังไม่ลุกนะ น่าจะยังไม่เห็น ถ้างั้นโชคก็พอเข้าข้างอยู่ ตอนย่องเสียงเท้าเบามากนะเอาจริง อยู่ไหนละ มันลุกแล้วนะ เหมือนจะรู้ตัวปะ เอายังไม่รู้ตัวอีก ลองขู่ไปก่อนแล้วกัน ตามกฎเซิร์ฟ มา งับแรงไป โดน งับอีก งับอีก หนีไม่พ้นหรอก แกตัวเล็กกว่าฉันอีก ไปไหน ไม่กินซะดีๆ งับ เรากัดธรรมดาตีๆนะครับ โดนมันหมุน โดนมันอ้อมมา มันหันมาสวนละ งับ ตบไป โดนหาง งับอีก งับ มันกัดแรงอยู่นะ ขนาดมันตัวเล็กกว่าเรา ไปไหน งับ นี่ไง หันมาสู้แล้ว โอ้โห กัดแรงมาก เลือดครึ่งหลอดเลยอะ แต่ เอาจริงกีก้าตัวนี้มันน่าจะซับแล้วนะ แต่ยังไม่ full sup เหมือนเรานะครับ เพราะว่าตัวเรา full sup เกือบจะอดัลละ แต่ก็ยังโดนมันเล่นสักครึ่งหลอดอะ มันกัดสวนผมไม่เยอะด้วยนะ ถ้ามันหันมากัดสวนตลอดเนี่ย ผมก็หัดมีโอกาสที่เกือบตายเลย โอ้ วันนี้นึกว่าจะไม่ได้กินอาหารซะละ สุดท้ายก็ได้กินเนื้อของกีก้านะครับ ถือว่าคุ้ม เพราะว่าน่าจะกินได้เยอะพอตัวเลย แต่ไม่รู้นะว่าเจ้าตัวใหญ่ของตัวใหญ่เนี่ยมันวิ่งหนีไปไหนละ เพราะก่อนหน้านี้ยังวิ่งไล่กันอยู่แถวนี้เลย แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบโชคเข้าข้างเราเลยแหละ เพราะตัวใหญ่ไม่อยู่ แต่ดันเจอไอ้ตัวนี้แทน โอเค ถ้างั้นสำหรับ part นี้ครับ ผมก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นึกว่าจะไม่ได้อาหารกินซะละ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ มารอชม part หน้า ผมจะผจญภัยยังไงต่อก็รอชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ